สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีวันนี้มาให้กำลังใจเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
สำหรับ Master
Better ครับ
Battle
Better อ้าว
<laughs> เล่นแล้ว
เป็นไงบ้างคะเห็นหน่วยก้านหนุ่มสาว
พี่พี่พี่เขาก็บึกบึกมากๆครับสาวๆก็พี่พี่เขาก็สวยน่ารักครับ
ครับ
แล้วพี่อ่ะ
พี่ก็น่ารักครับ
อะไรนะพี่
แต่ทำไมวันนี้สลับคู่กันมาคะ
วันนี้พอดีเราว่างสองคนเราก็เลยมาครับ
ใช่ฮะ
วันนี้คิวเราได้
คือเราได้เออ
แล้วเราอยากมาให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจพี่ๆครับก็เลยมากันเงิน
อ่า
ค่ะนึกถึงตัวเอง นึกถึงตัวเองสมัยแบบว่าเข้าวงการใหม่ๆ
ก็เป็นอย่าง
ก็น่าน่าน่ากว่านี้ครับใช่
หนักกว่านี้ครับ
ก็ไปยืนแบบนี้เลย
ยืนเออวันนี้พี่ถ้าถ้าถ้าเป็นพวกไว้นะครับ
เออตัวนี้ครับ ใช่ฮะ
ค่ะอ่ะแล้วเงินล่ะ
เพราะเรา
ครับผม
เออเออแบบนี้ไหมคะ
ก็เงินก็เออครับเออพอๆกันเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆก็เดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปแล้วกันนะ
ค่ะซึ่งใช่ว่าจะรู้เรื่องก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกัน
ก็เขาก็ยังเออเอออยู่ครับตอนนี้แต่ก็ดีขึ้นจากเก่าแล้ว
เออค่ะซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวจะออกไปงานเซ็นอีก
ใช่ครับไปงานเซ็นครับ
ค่ะ
ไปรับรางวัล
คู่กัน
ไปไปกับออกัสด้วยครับได้แต่กัปตันไม่มาครับ
ใช่ครับผม
ค่ะเออกัปตันช่วงนี้ไม่ค่อยเจอกัปตันเลย
ใช่
เอ่ออาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้กัปตันเขาต้องเรียนด้วยครับเพราะว่าเขาอยู่ในช่วงที่ระหว่าง
ใช่ ขึ้นมหาลัย
ใช่ฮะเข้ามหาลัย
ใช่ก็ต้องเรียนต้องสอบ ก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันครับ
ใช่
ค่ะส่วนงานใหม่ของเราเป็นไงบ้างคะ
อ่าวอเตอร์บอยเหรอครับก็ตอนนี้ก็
วันก่อนไปดูจูบหนักมากคุณผู้ชม
<laughs> ครับผมก็ตอนนี้ก็น่าจะ
ตัง
ไปได้ด้วยดีฮะแต่ว่ากระแสตอนนี้ก็ได้ได้ยินมาแต่กระแสที่มันไปทางด้านบวกฮะไม่ได้ไปทางด้านลบครับ
ค่ะ ค่ะหลายคนบอกโอ้โหจูบหนักมากเนาะอันนี้แอบขอ spoil
เออจริงๆก็จบหนักจริงๆครับผมก็อันนี้ก็ยอมรับครับ
เอ้ย
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าไม่มี อ่าไม่มีใช่ครับไม่มีนะคืออย่างนั้นฮะ
ค่ะดีแล้วค่ะก็เป็นใช่เนาะใช่
อาจจะเป็นการตัดต่อที่เอามาเอาหลายๆเทคมารวมกันครับก็เลยทำให้มันนาน
ค่ะ อ๋อแต่ว่าเงินก็เป็นเป็น
ใช่ฮะ ไม่เป็นครับ
อ่า
<laughs> จริงๆไม่เป็นฮะแมนครับผม
ค่ะก็โชว์ไปหมดเนาะทั้ง
ใช่ครับผมโชว์ไปหมดเลยฮะ
ค่ะส่วนไว้ล่ะคะก็เห็นงานโปรงงานเพลงอยู่
ครับ
เอาจริงๆไว้สำหรับไว้
งานงานเพลง
อ่า
อ๋อของมันก็มีเรียนเรียนเรียนร้องเพลงเฉยๆครับก็เรียน
จริงไว้เป็นเป็นนักร้องปะ
ไม่ได้เป็น
เอาเหรอ
ก็เราเราเรารู้ตัวว่าเราเสียงไม่ดีทาง จี เอ็ม เอ็ม ก็มีคลาสสอนให้แบบเข้าไปเข้าไปเรียนแบบเรียนร้องเพลงจะได้แบบเออเอาไว้แบบออกงานไว้
งานโชว์ตัว
ใช่ครับเวลามีงานไหนที่เราต้องร้องเพลงเราจำเป็นเราร้องได้แล้วก็แบบเราก็ไปร้องอะไรอย่างนี้
อ่า
เอาไว้ฝึกตัวเองต่อไปเนาะ
ใช่ครับก็ฝึกตัวเองต่อไป
ค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องไปให้กำลังใจพี่ๆที่เขาเนาะ
ใช่ครับก็ให้กำลังใจพี่ๆต่อครับ
ค่ะ
ใช่ครับก็ เดี๋ยวต้องไปให้กำลังใจพี่พีใช่ไหม ใช่ฮะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับทีม The Master
ทีม The Master Bet But Better Battle เออ
Battle ครับ Battle
ทุกคนด้วยเนาะ